กราบสบายดีพี่น้องสุขุสุคน มาพบมาพ้อกันอีกในช่องของบุนส่งของกินแซ่บนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาจะพามาซีมเบิ่ง ซั่วหมากนอดพี่น้อง ซั่วหมากนอด อาหารแบบพื้นบ้าน พื้นบ้านของซุมเฮาพี่น้อง หมากไม้ เก็บได้อยู่ในป่าในดงเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีการซื้อการขาย ไปหาเลาะเก็บเอา อยู่ในป่าในดง คืออยู่ว่าอยู่ในเฮือนในซานในฮั้วในสวนพี่น้อง หมากนอด หมากนอด นอดนอดพี่น้อง รสชาติก็จะมีส้ม หวาน หอม จะมาลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ลองกินซั่วลองเบิ่งเนาะ จากเขาไปปั่น ปั่นนี่ก็แซ่บหอม แล้วเฮาก็จะมากินแบบซั่วๆ แล้วมันจะแซ่บส่ำใดพี่น้อง หรือว่ามันสิส้มส่ำใด โอ้ย เว้ามาแหละ น้ำลายจะไหล มาเด้อพี่น้องเด้อ ส้มอีหลีพี่น้องเอ้ย ส้มหักลืมบ่ได้ มันแซ่บ หมากนอด หมากนอด โอ้ย แซ่บที่สุดในปัตตภีพี่น้อง เป็นรสชาติที่แบบส้มแบบว่า รสชาติมันจะออกส้มๆ หวานๆ แซ่บเด้อเนาะ กินง่าย เข้าห้องน้ำก็ง่ายเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ซั่วหมากนอดเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่หมากพริก ใส่ปลาแดก ขาดบ่ได้หลักๆ นี่ คำว่าซั่วนี่ ต้องขาดบ่ได้คือมาปลาแดกพี่น้อง แซ่บๆ ส้มแบบมึนหูมึนตาบ่ขึ้นเลย หอมกลิ่นข้าวคั่วเนาะ หมากนอดนี่มันจะเป็นของบำรุงอีกชนิดหนึ่งเนาะเนาะ แบบที่สำคัญที่สุดคือเฮาบ่ได้ซื้อเนาะ ไปเลาะตามป่าตามดงเนาะ ก็จะเห็นเลย ห้อยตรงเต็งตรงเต็ง เก็บมากินพี่น้อง มีน้ำปลา แซ่บ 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 อยากให้แซ่บอีหลีต้องคั่วใส่ ซั่วใส่หมากกัน ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ดำๆ นี่คือข้าวคั่ว ส้มก็แบบสู้บ่ถอยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเบิ่ง แซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้อง ฝากติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เขายังมีของดีๆ อีกหลายสิ่งหลายอย่าง จะให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่มื้อนี้ก็เป็นเมนูที่แบบว่าแนะนำการกินซั่วบักน๊อตซะก่อนนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือพ้อกันอีกเทื่อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่คู่สู่คน